แล้วกันนะทั้งสองท่านเนี่ยครับ
ไม่รู้ว่ารถจะมาหรือรถจะกลับนะ โอ้โห ดึกมายิ่งเยอะเลยเนาะ ดึกมายิ่งเยอะเลย ไม่มีที่จะเดินเลย เยอะมาก คืนวันศุกร์
ชุดใจ
เยอะจริงนะเนี่ย
ครับวันนี้ แสดงให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ วัดกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากหน้าตาจะดีแล้ว ร้องเพลงก็เพราะ ล่ำก็มวนน้ำพี่น้องครับ
มาแล้วเยอะจริงด้วยเนี่ยเยอะจริงๆเลยเนาะ
ครับร้องโทษโอ้สุดยอดนะครับเนาะพี่น้องจากผู้สื่อเห็นกันทางโซเชียลแล้วนะครับเนาะ ก็สิรู้จักกันดีแล้วครับ
ตรงนี้ก็
บ่ต้องโฆษณากันหลายนะครับ
2 ทุ่มใกล้จะครึ่งแล้วเนาะ
สำหรับพี่น้องมาฮอดมาถึงก็ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเข้ามาด้วยครับเด้อ
ทุ่มใกล้จะครึ่งแล้ว ก็วงดนตรีก็น่าจะเล่นประมาณ3 ทุ่มเนาะ ปกตินะ ถ้ามันเป็นเหมือน วันแรกนะวันแรกก็จะเล่น3 ทุ่ม แทรกหลบหน่อยคนเยอะ เยอะจริงเนาะ เยอะจริง
ในงานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อณวัดปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีออกมาจวดนำกันเด้อ
เดี๋ยวเราแวะตรงนี้หน่อยเนาะ ทางเข้า เดี๋ยวไปดูหน่อย เยอะยัง
ยิ่งใหญ่มันถึงแล้วคอนเสิร์ตที่ทุกท่านรอคอยในงานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อณวัดปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชมคอนเสิร์ตเทพบุตรสุดหล่อ
ยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ยังไม่ได้ดู
เดียพร้อม
ขอดูหน่อยนะ เนาะ อ้าวนี่ชั้นแรกบ่นี่ เห็นเลยเนาะ คนหลายบ่ข้างใน ยัง เพิ่งจะเปิดเนาะ
เดียพร้อมวงพร้อมทีมงานเต็มวงเต็มโชว์ผลเพลงดีเพลงฮิตมาฝากแฟนๆ FC ทั้งหลายจวดมันเพลงมันกับเดียพร้อมวงลองเพลงมันเต็มวงเต็มโชว์ค่ำคืนของวันศุกร์ที่7
เนาะ แฟนๆก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะ
กุมภาพันธ์ 68 นี้ ณ วัดปากแซงตำบลมะลาอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี
เราก็จะเดินอีกหน่อยเนาะ นี่ละ ทางเข้ามานี่แหละเนาะ เดินอีกหน่อย เอา เบรกเกือบไม่ทันแล้วนะ เราก็ลืมดูเนาะเขาก็เล่นกับกล้องเลยเราก็ ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ทักไม่ได้ถ่ายก็เนาะ
ร้านนี้แซ่บบ่จ๊ะ ของพี่เอาแห้ง
ปีนี้ไม่มีอะไรฟรีเนาะ เสียตังค์ ไม่มีอะไรฟรีแต่เสียตังค์ปีนี้ ก็ไม่เป็นไรเนาะพอพาท่านผู้ชมเดินดู บรรยากาศเนาะ บรรยากาศ ของงานเนาะว่าจะคึกคักขนาดไหนเนาะนี่เนาะดึกมาก็ นักท่องเที่ยวก็ยิ่งเยอะเนาะ อีกสักพักก็ น่าจะ เงียบๆหน่อยเนาะเพราะว่าเขาก็คงเข้าดู วงดนตรีเนาะ ดูวงดนตรีก็มี มวยก็มีเนาะวันนี้มวย แต่ว่า ท่านก็ไม่ใช่ฟรี จริงเลยบัตรมันก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ100 กว่าบาท140บ้างวันนี้เนาะเบียร์140ขายดีบ่ขายดีบ่ เรื่อยๆเนาะครับครับ ขายลูกโป่ง โป่งอะไรเอ่ยเนาะ ตามหลังก็เยอะข้างหน้าก็เยอะเนาะ
เชิญทางนี้เลยค่ะกางเกงในรูปแบบยกแพ็คขายถูก ราคาส่งค่ะแพ็คละ5ตัว60 บาท ตกตัวละ12 บาท เพียง12 บาทเท่านั้นค่ะ สินค้าเรามี
ยังไม่แผ่วเลยเนาะดึกมาแล้วยังไม่แผ่วเลย ยังเยอะเหมือนเดิมเนาะ ดึกมาแล้วยังไม่แผ่วเลยเนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ สักพักหนึ่ง เนาะ การขาย อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ เดินไปฝั่งนี้หน่อยเนาะ ฝั่งนี้หน่อย ทางนี้มันทางไหนเนาะ ไม่รู้ว่าประตูโขงด้านไหนเนาะเราก็งง ไม่เคยจำเลยเนาะ ไม่เคยจำว่ามันประตูโขงด้านไหนประมาณละงง ไม่รู้ว่ามันเลี้ยวไปตรงไหน จริงเดินไปนี่ก็ไม่รู้เรื่องว่าไปทางไหนนะ ยังงงๆอยู่ แต่ก็ไปได้อะเนาะ ก็เคยมาเนาะ อ๋อฝั่งนี้ก็ฝั่งทางเข้าอีกทางหนึ่งเนาะ ฝั่งทางเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
พิเศษสำหรับสาวโสดด้านหน้าเวทีนะคะ
ท่องเที่ยว สาวๆเขาจะมาดูดนตรีเนาะ มาเรื่อยๆเนาะฝั่งนี้ ก็มาเรื่อยๆเนาะ เยอะจริงเยอะจริงเนาะ เรามาอีกครั้งก็ แทบจะเดินไม่ได้เลยเนาะ ท่องเที่ยว ว่าจะถาม นักท่องเที่ยวดูเขาก็หลบหมดเนาะ พอเจอแล้วเขาหลบหมดเลยไม่ได้ถาม เดี๋ยวมาเดินเลาะริมโขงหน่อยเนาะตอนกลางคืน เนาะ ริมลำน้ำโขงเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่ลานบอเนาะตรงนี้ เดินดูเนาะมาข้างก่อนไม่ได้เดินดูฝั่งทางนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นตมเนาะฝั่งทางนี้ นี่ มีทางขึ้นทางลงเนาะมาจากไหนเนี่ย น่าจะมาจากฝั่งโน้นเนาะ นี่เนาะ หรือไม่ก็รถมาจอดเนาะแถวนี้เนาะก็รถมาจอด เราเดินลงไปทางตมนะ มาตรงนี้ยิ่งลม ยิ่งแรงเนาะ เขาไปได้วะนี่ บอก หรือว่าเขาบ่ได้ที่ตรวจเนาะที่ตรวจด่านตรวจ เนาะ แต่ไม่รู้ตรวจอะไรเนาะ มีอะไรนี่ก็ ลานบอ เยเบียเหมือนกันเนาะตรงนี้ ไม่มีอะไร ก็มีอยู่นะ ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะฝั่งนี้ คิดว่าไม่มี อยู่เนาะ ก็มีเยอะเหมือนกันเลย ตอนแรกไม่ได้มาเนาะ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมเดินมาดูหน่อยเนาะเป็นลานเบียร์นี่หว่า ตรงนี้เนาะ ร้านเบียร์ร้านอาหารนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวจะเดินไปโน่นแหละ ไปให้สุด สุดฝั่งโน้นเลยเนาะ สุดตรงที่ ตม.เนาะ ไม่รู้ว่า พี่น้องชาว เรา มาไหมเนาะวันนี้ น่าจะมาอยู่มั้งเนาะ ว่าใกล้ๆกัน มาเที่ยวเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเลาะริมโขงเนาะ ลำโขงอยู่ด้านซ้ายมือ ตรงนี้เนาะ ทางตม.นะเดินลงมาทางตม.ก็จะเป็นลานบอสละเอีย เนาะ คือคืน เยอะ ขอเดินผ่านมาทางนี้หน่อยเนาะทางนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น ด่านสุดแล้วสุดฝั่งทางนี้แล้วเนาะ
สงสัยวันนี้จะได้นอน
สุดแล้วสุดแล้ว ทางนี้ แล้วเราก็จะกลับ
อันนี้ จะนอนใช่ไหม ฮะ โอ้โหสภาพแบบนี้ นอนบ้านใครได้บ้างครับ
ใครที่ชอบเบียร์
ผมบอกเลย
ชอบดื่มเนาะก็มาฟังทางนี้
แถวนี้แหละ อยู่นี่มีเต็นท์อยู่
ว่าเราก็จะกลับเนาะ ก็จะเดินกลับ
ไม่เอาครับไม่นอนบ้านคนอื่นนะ
ว่าท่านผู้ชมมาเดินดูเนาะ
โอเค นอนกีตาร์ พร้อมจวดแล้วทีนี้ได้ที่แล้ว เพลงอะไรครับ เพลงแค่บอก เพลงไหนเพลง ครับ อะไรครับ โอ้ย คุณพ่อกับเพื่อนครับ อ่ะพี่เมฆจะมาด้วยนะครับใครที่
ก็มีเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วเนาะ ไม่รู้เขาจะ เดินมาเฉยๆเดินเข้าไปลานเบียร์ก็ไม่รู้นะ เนาะ ตรงนี้ ว่าเส้นนี้เป็นเส้น ตม.เนาะ ก็จะมีด่านอยู่ด่านตรวจอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าตรวจอะไรเนาะตรวจอาวุธบ้างเนาะ ชอบเบียร์ก็จะไปลานเบียร์เนาะ ชอบเดินอย่างเราเนาะพาท่านผู้ชมมาเดินดู ก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้เจาะจงว่าจะไปตรงไหน เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศ งาน ประจำปี บุญเดือน3เนาะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ หรือพระโตเนาะวัดพระโตวัดปากแซงเนาะ เนาะ มาตรงนี้จะลมจะแรงเนาะมันเป็นริมโขงพอดีเลย เราก็จะมาเข้าตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นทีนี้ จะกลับกันแล้วเนาะ น่าจะกลับกันแล้ว นี่เราก็เดินออกมาแล้วเนาะ นี่ก็จะ กลับแล้วทีนี้เนาะ เดินดูทั่วแล้ว มาพาท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศ ของงาน ประจำปี วัดพระโตเนาะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ก็พาท่านผู้ชมเดินดูไปแล้ว หลายรอบแล้วเนาะ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะเยอะวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุด วันนี้ก็คืนวันศุกร์เนาะ วันนี้ก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ นี่เป็นทางออกเนาะทางออก จริงๆแล้วก็ปิดคลิปไปแล้วเนาะ แต่เดินออกมานี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดู ท่านผู้ชมได้ดู ว่านักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนเนาะ ก็ยังมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ3 ทุ่มกว่าๆแล้วนักท่องเที่ยวก็ยังหลั่งไหลมาอยู่เนาะ มาเรื่อยๆ เราก็จะเดินไปโน่นแล้วเนาะแล้วก็จะกลับ
ทั่วไปจะไม่มีขายกางเกงในขายถูก
มีลม ดูผ้าใบข้างบนนะเนาะ มันลมวันนี้มันลมเนาะ วันนี้แก๊งสาวๆ กำลังมาเนาะ นี่มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ เราก็จะเลี้ยวขวา เนาะออก กลับ ทีนี้ ออกไปข้างนอกแล้วก็กลับไปเลยเนาะ